ชมทุ่งทะเลทราย ดอกไม้ทะเลทราย sand flower กันให้ จุใจนะครับ นี่คือ ความงามของ ธรรมชาติที่กำลังให้ เราทั้งหลายได้ชื่นชมกัน sand flower บน ทราย ที่สามารถ ยืน หยัด อยู่ได้ แล้วก็เป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวในการมาชม ตอนนี้กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป บริเวณรอบๆเมืองพาล์มสปริงจะมี ดอกไม้ sand flower อยู่มาก เราจะเห็นบรรยากาศ ลักษณะนี้ตามขอบถนนตามพื้นที่ว่างแล้วก็ที่มีทราย เจ้า sand flower นี้แหละก็จะ เป็นตัวประดับให้พื้นทรายมีความงดงาม ในช่วงสปริงในช่วงนี้ จึงมองดู งดงามอย่างยิ่งในช่วงนี้บริเวณทะเลทราย ที่มีดอกไม้ sand flower ขึ้นอยู่ โดยรอบๆทุ่งอันกว้างไกล เราก็จะเห็นดอกไม้ชนิดนี้ ขึ้นอยู่ทั่วๆไป ให้เห็นกันชัดๆในแต่ละพุ่มในแต่ละดอกของดอกไม้ sand flower ดู ความงดงาม ดอกไม้ชนิดนี้ ที่อยู่บนพื้นทราย ที่มีทราย ก็เจริญเติบโตอยู่ที่พื้นทราย อยู่ไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ว่า สามารถยืนหยัด อยู่กับ ทะเลทรายได้เป็นอย่างดี ก็น่าทึ่งมากสำหรับ sand flower สามารถ อยู่กับ ทรายเจริญเติบโตอยู่กับทรายได้ในช่วงนี้พอได้น้ำ ได้ฝนที่ตกลงมา ทำให้ เกิดดอก ออกมาในช่วงสปริงนี้ และในช่วงนี้ก็ ช่วงมีนาคมต้นเดือนก็เป็น ช่วงที่ดอกไม้ sand flower กำลังออกดอก เต็มไปหมด ในผืนทะเลทรายที่เราเห็นทรายกันอยู่นี่ ก็ให้เห็นชัดเจนว่า ธรรมชาตินี่ ช่าง สรรสร้าง สิ่งงดงามในความ ที่ร้อนระอุของทราย แต่ก็ยังมี ดอกไม้อันน่าชื่นตาชื่นใจนี้ทำให้คลายบรรยากาศความร้อนลงได้